สวัสดีครับนี่ผมโจเรียเทคนะวันนี้เรามาแปลกหน่อยนะครับเราไม่ได้พาไปจูระทึก วันนี้ผมจะพาไปดูกิจกรรม ในหนึ่งวันของผมนะวันนี้เราก็ นี่ครับ Toyota Gazoo Academy ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เรียนไปสองคอร์สแล้วนะครับซึ่ง Toyota Gazoo Academy เนี่ย ทาง Toyota เนี่ยเขาจะมีอยู่สามคอร์สมี Basic Advanced แล้วก็ Racing ซึ่ง Basic กับ Advanced เนี่ยเราได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ถ้าใครสนใจนะพี่ๆน้องๆเพื่อนผมนะครับเข้าไปดูกันได้ที่หน้าเพจ Facebook Toyota Gazoo Thailand นะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เราตื่นเช้าในรอบรอบกี่เดือนวะเนี่ยบาส
โอ้โห สองสามเดือน
แล้วตอนนี้กำลังเจ็ดโมงครึ่งแล้วเราก็เดินทางไปพีระพัทยากันนะครับตอนนี้ เหลือรอ ดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ กำลังเดินทางกันไปรอชมกันนะครับ ครับผมก็มาถึงสนามพีระกันแล้วนะจ๊ะเมื่อกี้เราได้เข้าไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎี ในการขับรถแข่งนะครับมีอะไรบ้างก็ทางของอาจารย์ S หรือพี่ S นะครับก็ได้แนะนำคร่าวๆมาแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเป็นภาคปฏิบัติเราก็จะไปลองขับกันนะตอนนี้รอคิวอยู่นะครับผมไปรอดูกัน ไปลองขับมาแล้วครับเสียววับเลยเราห่างจากสนามพีระไปประมาณ หกปีอ่ะก็นี่ครับเป็นในรอบหกปีครับกลับมาจานแมนเป็นคนเทรนอยู่ในรถเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้จะให้น้องบาสลองจับเวลาดูว่าเป็นไงนะครับรอชม หลังจากที่เราได้ไปลองขับมานะครับในรอบแรกและรอบสองเนี่ย เราก็รู้สึกว่าสุดยอดมากเลย จานแมนของเราบอกเทคนิคทุกขั้นตอนนะครับแล้วเราก็ลองทำตามดูเดี๋ยวรอบหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเนี่ยเราจะลองไปลงขับกันอีกประมาณสัก สองถึงสามรอบนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะลองดูว่า ไปได้อีกขนาดไหนนะครับ เสียววับหมดเลยอะ ร้อยครับ วันนี้จบการอบรมได้เกียรติบัตรมาหนึ่งใบกับ skill อันโชกโชนหยอกหยอก เดี๋ยวไปรอชมรถจริงกันนะว่าเป็นไงนะครับผม รอติดตามผมได้ โอเค ไปละ บ๊ายบาย ฝากโจ้เรียวเทคไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย